ไปฮะทำไมลูกกอกคนองเล่นดีกว่าชุดใหญ่เออวะน่าคิดว่ะหาคิดนะฝู sort of so y นี่ยิงเปลี่ยนไหจะว่าไม่แดงเนอะโคบาซี่นะครับเปลนไหนดูเดือดดูเดือดครับดูเดือดนะครับคือสินระยะหวังผลเนี่ยเนาะบาดเนี่ย โอ้ยอยากได้ตัวนี้ว่ะอยากได้ตัวนี้ว่ะพี่คิดว่าไงการรับอ่ะเอาไหมชื่ออะไรวะบิะบ๊กชื่ออะไรวะโตนารี่โตนารี่เออโตนารี่อยากได้อยู่อยากได้อยู่ <c oughs> เดี๋ยวขอดูฟอร์มเกมนี้เลยแล้วกันนี่เห็นว่ามันน้ำเก็บอ่ะได้อยู่นะโตนารี่อ่ะ <c oughs> อะไรอีกอะไรวันเนี้ยขอบคุณทั้ง45ท่านนะที่ยังหลงเข้ามานะขอบคุณครับผมอยู่ด้วยกันก่อนนะจ๊ะคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับบุกสนุกกว่าใช่ไหมชุดนั้นนะอื เดี๋ยวลองใส่ความเร็วบ้างเนี่ยกานาโชอาริชชีามีอานิโกวิลเลียมเนี่ยมันจะมีความเร็วเนาะและ้วพี่แล้วแต่บิ๊กบอกต้องชนะแล้วได้ครับพี่เกมนี้ต้องชนะขอบคุณนะฮะทั้ง10ท่านที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ

มาซาอุยเนี่ยก็เก่งทั้งในเกมและนอกเกมเอาวกล่องหลังเขาคือปิดมุ่มดีเท่วะมุ่มสิยิ่งกับบูมี่ oh, well, เอาอยากหน่อยก็ยังได้จบสกอร์วะ so พี่อะไรนะครับพี่โตพี่โตพ,พี่ทูโอ้ยอ่านบอกพี่ทอมใช่ไหมพี่ทอมมี่ใช่ไหม พี่ชื่ออะไรไรจันพุทธสุขกับพี่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับพี่ครับโอ้ขอบคุณพี่รุดครับช่วยตอบให้สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับไอเบอร์เบอร์สิบปดคือคิมิดนะพี่เปลี่ยนเบอร์ให้ใหม่คิมมิดนะเบอร์สิบปด เขามาดูไลท์ด้วยกันนะครับพี่จันพุทธศุกร์ครับพี่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มขอบคุณพี่รุตครับช่วยตอบให้ขอบคุณครับ แต่ว่าสังเกตได้ฟุกเด้เวลาเวลาเขาเอาลูกกอ,อกลงนี่มันจะส่งห่าตัวเนาะเห็นว่าส่งหวห่าวไหมม,มาซาอุยนี่แทบจะเป็นกองนาและเติมคักเติมแน่ได้อคิมมิดม,มีอาการแบบอาการหลังเจ็บรอเปล่านี่ยคิมมิดยังไม่ฟิตเลย ูกาต้เอาอยู่ฮะกานาโชไม่ใจเหมือนเดิมะมะนีน่คือดีสมจริงครับพูดกานาโชบ่อใจในเกมกันยังบ่อใจอยู่ไหมอืเกินไปบอครับจานอืม uh, good vision there. The the u oh, hey, oh, right a ยซ y do. โอ้บรทันไปวะไหนวะโคตรเหมือนนะฟุกอ๊บเฮี้ยมตีลังกาใส่กูเลยบรึหดเกินยามกูเกินไปโอ้ การะโชผ่านไหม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 ยังไงจบได้หรือ,อยังพ่อโอ้โหแหมเสีเ่ยงเข่าเลยปะวะผ่ mm. านไหมตันซ้ำซ้อยโอ้ยซ้อยตันซ้ำ well, โอเคดีปากกอ์นะเจาะไม่เข้าเลยหรอฟุปกปากกอ์นะเด็กไทยโอ้ขึ้นเหนียวเยวหรอวะ เลี้ยงจนลูกโตเลยพี่พพี่แล้วแต่บิ๊กบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยเขาขนาดนั้นเออเขาไปแย่งมาสอุยนี่เก่งจริงๆนะครับเก่งทั้งในเกมแล้วก็ตัวชิงพร้อมเออเกือบเกือบเกือบเด็กไทยฮะไอปีกซ้ายถุงมือสีดำฮะ ปีกซ้ายถุงมือสีดำโอ้โหเล่นดีว่ะเออว่ะเล่นดีเล่นดีบิ๊กกระตุ้นหนอ่อยบิ๊กเก็บได้ฮนะ<ด>นะอาเดียมีฮนะการโชว์ฮนะไลท์ให้เซิร์ฟครับผม <S <S เซิร์ฟเซ่บอก เลียงเขาซะบ่เหรอมึงจะจ่ายใครเซิร์ชมึงต้องยิงแล้วไอ้เบื่อเฮ้ยมึงจ,จ่ายไผยีกวะมึงต้องยิงแล้วบอขึ้นเลยเนี่ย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  <c oughs> มึงนี่สุดวคุ้มใจไผยีกวะอโอเคอุคเต้เอาอยู่ครับ โคตรอินเลยเนี่ยตอนนี้ออกไปดิเซิร์กเอ้ยออสวัสดีครับเด็กผีสวัสดีฮะตอนนี้ไอ้เซิร์กมันจะทำให้ผมเป็นคนหยาบคายแล้วตอนนี้ <c oughs> นาาการันโชค านานาโชคอ้าวปะกรณ์หลุดเอาประกรณ์โยนหัวมึงคือบุ่มม,มอง <laughs> ออ,อลำหน้าอยู่ดีเอาเซิร์เอ้ยไปเซิร์หมดเวลาแล้วนายคงต้องไปแล้วอะซิร์ไม่ได้เลยวะ่ะผมลองตัวนี้แล้วกันลูกกอกผมนะมันเร็วผมใส่กองหนาเร็วๆเลยนะครับ ใช้กองหน้าเร็วๆเลยตัวเร็วๆเลยผมขอใช้กองหน้าเร็วๆฮนะเซิร์ฟอขอภัยด้วยนะเซิรนะ์อินฮะตอนนี้อินฮะ <laughs> อินแห้งครับผม เมื่อไหวก็คงต้องไปะนะฟุกนะพี่รุดนะถ้าเล่นไม่เข้าแผนเราไงตัวไหนพวกเขาแผนน่วก็ต้องเคี่ยวออกอเดี๋ยวลองดูก่อนตัวนาลี่เนี่ยอยากได้ะ่ะ ตูนัลี่มันเล่นดีเว้ยมึงใจเย็นแอดดี้เพื่อนโอ้โหบึงเนี่ยโอ้โหแอดดี้ใจเย็นอืาเขาตาล่ะเฮ้ยปากกรเล่นดีว่ะเฮ้ยเออว่ะเฟเรร่าเฟเราเอาตอนนี้ตอนนี้คือ ปีกสองตัวหน้าต่ำหน้าเป้าคือเร็วทุกตัวนะเดี๋ยวล่องเบิง้งมันจะเข่าปอนะเดี๋ยวครึ่งหลังเราส่งไอ้นิโกโวิลเลียมลงมาอีกอ่าลงมาแทนปรกรณ์ฝั่งนั้นนะครับ

นั่งเบืองแมงเบิดมือแล้วครับพี่เดี๋ยวเก็บคัดซีนแป๊บนึงครับเก็บคัดซีนจุดนันเล่นบ่าฟุก อ่ะได้มาร้อยล้านอยู่นะฟุกพี่ว่าพี่นะเราน่าจะได้มาร้อยล้านอยู่แต่ว่าต้องมาดูดีๆว่าเราจะซื้อใครอ่ะส่งนิโก้วิลเลียมลงไปแล้วนะครับครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังเราจะมีเฟรเดรล่ากาลาโชานิโก้วิลเลียมแล้วก็อาร์เดมี่สามตัวนี่ให้มันลูไปนะให้มันลูไปให้มันลูก,กันไปเดี๋ยวผมขอเอาลูกกอกแทนโคบาซี่นะครับเพราะโดนใบเหลืองนะครับอ่านะ ขอเอาคิมิดมาแทนมาซาอุยนะครับแล้วก็เอามาซาอุยออกเอาไมนูลงไปนะครับไปครับผมไปฮะโอเค้โหบอลไม่เด้งแห้งเลยวะ ตบมือให้วันหน้าครับเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเฮ้ยอ่าทำไมมันเล่นดีจังวะโตนาลี่เนี่ยอยากได้จังเลยเอ็ดดี้ขายเราได้ไหมเพื่อนโตนาลี่ครับอืม ขิม,มิดเลยไปเล่นแบคตามที่เคยถนัดนะครับอืเฟรเล่าไอตัวจีด๊ดเอาอีกแล้วครับน้องเดฟน้องเดฟมึงถืออีกแล้วอ บิ๊กบิ๊กจดชื่อตนารีไว้หน่อยบิ๊กนองเดียบมนเริ่มแล้วนองเดียบเนี่ชิมิทฮะชิมิทได้กลับมาเล่นแบ็คตามที่ตัวเองถนัดอืม เอาไมาด่ดิน้องเทียบอจะเป็นไลน์ต่อไปน้องอาจจะแค่ขวัญเสียนะพี่ๆใจเย็นก่อนเฮ้ยอีเบิม้มเฮ้ยเซอร์เฮ้ยอีซักเฮ้ยอ้ห้โหอ้หโ้ห้หโห้้้นะหน้า เฮ้ยทำไมไม่ล้ำหน้าวะไม่ล้ำแต่ยิงไม่เข้านะครับเกือบครับเฟเลล่าไอ้กองหน้าตัวจี๊ดอะไรสิ่งทำไมมึงไม่เช็คลายวันนี้โก้เฮ้

นาที่ที si ่ห0แล้วจวดบิ๊กจวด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 บิ๊กจวดบิ๊ก เชืบอ่ร,รู้ละกูจวดก่อนละหน้าที่นี่ <cas uk> แฮดดี้เพื่อดดเนเนอช่นนี่จวดก่อนเท่าจวดก่อนจวดอีกกว่าเน้่ยะนะบิ๊กคว่าสิ่สด้ยประตูนึงงนี่ ยาวายาวายาวายวาเกือบเกือบเกอบเกือบจวดยโงบ่จบอยู่นี่ใจหายใจคว่ำหมดเลยฟุ๊กเมาเฟอร์เรล่าฮะเฟอร์เรล่าฮะเฟอร์เรล่าซูน่าอะไรซิ่ง เพอร์เรล,ล่าสูนหน้าไรซิ่งเอาไม่อยู่เอ้ไปไรเดี๋ยวเราส่งหอยลุนลงไปนวดเบิดไปหรอโคต้า,ตาเปลี่ยนตัวลืมเบิดไปวะเบิดไปวะไม่ผ่านชิมมิทล็อกไอ้น้องไม่ผ่านชิมมิทล็อกผ่านเสยวะ <c oughs> <c oughs> ยิงโหยิงโคตรโหดชิมิดเอาไม่อยู่นี่ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับโอ้โหชิมิดเอาไม่อยู่นี่ก็ไม่ต้องพูดแล้วครับโอ้โหโกดอนเหรอมันชื่ออะไรโโดิโดค,ครโโโตรโหดโโไม่ขาดคำครับพี่ส้มพบบอกยังบอกขาดคำอยู่แป๊บหนึ่งยังเหลือโคต้าเปลี่ยนตัวไหม ได้ฮะเชสโกฮะทีเด็ดครับเบนเจามินเชสโกข่อรอยู่ในเกมคอยบเห็นบักโซเมือ่อขึ้นคอยศูนย์คับน้อนเดิกกับเดิกนก้าพี่นนัดเนาะศูนย์หน้าอะไรซิ่งมผมเป็นยังครับเอามาเคลียเสียโคต้าไปเฉยเลย้ะสังเกต หลังทีมอื่นพอบอลอยู่ในเขนโตโทษเขาจะบีบอาจจะเป็นเทคนิคเขาก็ได้นะฝุ่นนะนิโก้นิโก้หน่อยนิโก้นิโก้นิโก้นิโกโ้โกโกโกโย,ยังไงสุดซอยแล้วนะนิโก้พอหนุ่มเบอร์เจ็ดขาดเคือง <ๆ S 2> มันยืนดูใช่หไหม,มเป็นไรไรเป็นไรดีแล้ว ไปไปเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาส่งลงมาโมงลูกนี้เลยนี่เชสโก้นี่บอกเลยเปียกโคตรแตกหน้าตึงอีกแล้วหน้าตึงอีกแล้วใช่ไหมฟุกใช่บาวแม็กไหมครับบาวแม็กมบาวแม็กดูใส่ีรอบวันนี้ไอ ยังไงเหมือนจริงมากน้องนกบอกว่าเหมือนจริงมากนะครับตันาลีจดชื่อตันาลีหน่อยอย่าออกไปทางนน้นนะออกไปทางน้นจบเลยนะเออเอ้ยเฮ้ยจุดโทษ เหรอ yup. จุดโทษหรือเปล่าในโทรศัพท์ไม,ไม่ได้พี่ s <S มันต้องเล่นในในคอมหรือใน P5 นะครับก we ้องหลังเรามันวิ่งฟุกแต่อย่าลืมนะกองหลังเราตัวนี้มันลุกกอกนะน้องใหม่โอ้ไม่ได้ว่ะเซฟเฉยวะบอลควรแตกปวดขี่บอ บอแหนยครับพี่นัทมันยืนดูใช่ไหมไม่เข้าบอลเหรอเอาออกมาเฮ้ยดิโก้มึงเลี้ยงเลยมึงเลี้ยงเลยลกไปไหมเมื่อกี้นี่แหมตันแล้วเฮ้ยแต่ถ้างบงบ งบมาพี่ร up, ุตถ้างบมันมาตอนมกราผมขอซื้อเกมลับก่อนนะครับขอซื้อเกมลับก่อนเลยการาโช่มจะเล่นเหมือนตัวจริงไปไหนเนี่ยอ๋กแหมลูกบอลมีชะลอรอด้วยชิมิดชิมิดชิมิดคือนมนวิ่งห่างจังวะเนี่ยเอาแต่บอลเนี่ยเขาส่งบอล cọc an ăn bụng mùi gặp bắn gong không khẩu sởi em em sang luôn là bắn trói dang โอ้แม่งเลยกูจะนอนหลับไหมวะเนี่ยการาโชมึงจะเอายังไงการาโชเอายังไงเออโอ้ลุ้นกันตัวโก่งเลยเว้ยคอมเมนต์เลยเนี่ยเออ จวดครับจวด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 บิ๊กจวดโคตรซาใจเลยว่ะเจ็บมาที่มาที่ไหนแล้วดี่เท่ามิโก้ไอ้น้องรักเออ ล,ลุ้นเกี่ยวเหนียวะอ่ขึ้นเงินเดือนให้พี่ลุ้นพี่ลุ้นลุ้นจนไม่คอมเมนต์เลยลุ้นจนไม่คอมเมนต์เลยม,มานะต่อฮะนาทีที่แ9เแล้วเรอเนี่ย ใจเต้นตึกตักโ <laughs> บนัสออปชั่นลูกยิง,งา่าใจเต้นตึกตักจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาอันนี้โคบี้ไหมหนูนะฮะมิโก้มิโก้มิโก้ออ,ออกมาทางนี้เอาออ้าวไพล่ะมงนชงไงไพลวะกวนนาทีบาปทดแม่งห้านาทีเลยเหรอวะ บิ๊กมันคือทนโดนเทีไปเบิ้งดูขอให้ชนะนะครับจะได้มีความสุขกันนะฮะเอช่องโคตดแ็กนะครับจะได้นอนหลับสบายเฮ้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 เป่าสิเป่าสิเป่าหมดเวลาสัทีดิ โคบี้วิ่งหน่อยโคบี้มึงไม่วิ่งเลยเออโคบี้ออกมาทางนี้โคบี <à S 1> ้แอนดีเพื่อนใจเย็นจวดจวดจวดจักหน่อยนะจวดจวด เกือบตัวเนี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบครับเกือบเอาขอบคุณทั้งหาซิท่านนะครับที่ e ลง้ามาเบิร์ผมจวดไปก่อนนะที่นี่เฮ้ยไอ้สะใจเว้ยสะใ,ใจว่ะพี่โคตรสาใจเลยว่ะเออสามแมปนะเสมอออาน้องเดฟนะฮะน้องเดฟบอกมือคลืนเนี่ย เพียงใดน้องผมห่วงครับผมผมอยากนอนครับครบเลยฮะสามแม์นี้แพ้เสมอชนะ <c oughs> อยากให้มันจังสี่เหรอครับยังมีความสุขนะฮะเออมันจะมาแพ้รวดไม่ได้นะ <c oughs> ครับเมันขึ้นนี้เป็นยังไงแน่นอนผมห่วงครับ ยังไม่ได้นอนอยู่ครับตีหนึ่งเคืองโซบอนิีเต้เล้ว <laughs> สัมภาษณ์น้องเดฟครับอือ <laughs> โอเคครับโอ้โหสุดยอดครับเกมนี้ <laughs> วนลูปโคตรแต๊ก <laughs> โอ้ย,ยิ้มแน่เรายิ้มได้ด้วยฟุก ไอ้ล้วยิ้มแล้วไอ้ล้วยิ้มแล้วฟุกเพื่อนนาลาเพื่อนไหนเมื่อนึงเนี่ยนาเพื่นนอนลานาเพื่อนลาลายิ้มออกแล้วเพื่อนน่ะเกือบอมูมูไอ้อไห้ซื้อดอกแอดดีนะ้น่ ขอขอบคุณนะครับพี่รุธนะครับเพช26ร265กะลัดนะครับบิ๊กสายจวด21 1กะกลัดนะครับประธานฟุก100แล้วก็พี่แจ็คด้วยนะฮะ200กว่าสงสัย <Yeah. S 1> มีภารกิจนะครับเข้ามาเปรเข้ามาเปผมแล้วก็ไปทำงานต่อนะครับสุดยอดครับท่านสุลต่านของเรานะครับ no further question Thanks for further ยิ้มแบบกังวล <laughs> โตนาลี่นะ่าสนใจนะโตนาลี่อ่ะเอ้ยเอาอยู่เดี๋ยนะเฮ้ยเจอลิวอพูเหรอเดี๋ยนะเอาน้องเดฟฮนะน้องเดฟนะครับน้องเดฟได้มันเล่นยังไงวะมันถึงได้อันนี้วะเอองงว่ะน้องเดฟอนะงงกับน้องเดฟจริงอื